นี่วันนี้เราเรียกบริการรถสไลด์ของเถ้าแก่น้อยอะไรขอนแก่นนี่เป็นไง
เฮ้ยมันสไลด์รถยนต์ด้วยนะ
นี่เราเรียกมาเพราะว่าเราจะเอาเจ้า KR ไปใส่ชุดสีนะครับน้องๆนี่ชุด
มึงต้องเรียกสไลด์เลยว่างั้นเถอะ
ใช่
เดี๋ยวอ่ะ
นี่ เป็นไงแล้ว
ฟ้าเหรอ
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนี่วันนี้เราเรียกบริการรถสไลด์ของเถ้าแก่น้อยอะไรขอนแก่นนี่เป็นไง
เฮ้ยมันสไลด์รถยนต์ด้วยนะ
สไลด์รถยนต์ด้วยเหรอ
รถเวลารถมึงคว่ำมันก็สไลด์โทรเรียกมาได้
ไหวเหรอเนี่ยโท
ใช่เหรอโอ้โหไหวไหมเนี่ยเฮ้ยพี่เอาแรปเตอร์ขึ้นเล่นไหม
เอาไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
นี่เราเรียกมาเพราะว่าเราจะเอาเจ้า KR ไปใส่ชุดสีนะครับน้องๆนี่ชุด
มึงต้องเรียกสไลด์เลยว่างั้นเถอะ
ใช่
เดี๋ยวอ่ะ
คือจะไปธรรมดาไม่ได้เพราะอะไรทำไมไม่ถาม
เอออะไร
มันขี่ได้ที่ไหนหรอก
เอาเหรอ เขาอาบจาระบีมาจากหนับแล้วตรงนั้น
ไม่มีถัง นี่โอ้โหเป็นไงอ่ะบริการถึงที่ยินดีเพื่อคุณ
เฮ้ยกูว่ามึงต้องซื้อสักคันแล้ว
ใช่เหรอ
พี่แบงค์อ่ะน่าจะพี่แบงค์
พี่แบงค์ต้องจัดแล้วแหละแรปเตอร์พี่เอากระบะออก
No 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 อันนี้สไลด์ถาดพื้นได้เลยไหม
เอาสไลด์ เย็ดนี่ไงมันนอน
มันลงสุดได้แค่นี้พี่แบงค์
อ๋อนี่สุดแล้วป่ะพี่
สุดแล้วสุด
อ๋อโอเคโอเคไปเดี๋ยวเราเอารถขึ้นก่อนนี่
เฮ้ยมึงต้องจอดแบบกลางลำแบบคันเดียว
คันเดียวเท่ๆเลยใช่ไหม
คันเดียวไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ขอนแก่นนี่รถสไลด์เพียบเลยนะ
เต็มไปหมดเอาตรงไหนอะตรงนี้เลยนี่
กลางเลยกลาง
กลางเลยเนี่ย
เออ
เอ๊
คันเดียว
อยู่อย่างนี้เลย
ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ดูแลตัว
บริการ
เฮ้ย
เองดีเอาไม่ใช่เหรอ
โอ้โหยังไม่ทันได้ขี่เลยโอ้โห
อ๋อ เอาเหรอ
อันนี้นี่ค่าบริการเท่าไหร่เสียถ้ามายกอย่างเงี้ย
อันนี้
อันนี้มาทำคลิปเฉยๆครับ
มาทำคลิป
ไม่หมายถึงนี่ถ้าเขาเรียกมายกอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ โปรโมทถ้า
แล้วแต่ระยะทาง
เออ
แล้วแต่ยะสมมุติว่ารถเสียหน้าบ้านพี่แบงค์นี่ไปไหนอะ
ไอโทรยกให้กูฟรี
ฟรีฟรี
ไม่สมมติ
ถ้ามันยกให้
ฟรี
คนอื่น
กูไม่ฟรีกูก็เลิกคบน้องแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องมีแล้วน้องนุ่ง
ไม่เขา
เฮ้ยแต่ก็ให้ค่าน้ำมันกันอยู่
มีระยะทางเริ่มต้นหรือเปล่าเสียแบบฟรี20 โลใช่ไหม
เอาเสียกูอะไรวะเนี่ย
บอก เสียงกูเงียบเลย เสียง
เอาก็เดี๋ยวเขาจะโปรโมทให้เนี่ย
แล้วแต่ความเหมาะสม
อ๋อแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ความเหมาะสม
ไม่ได้20 โล
ไม่ก็เหมือนในตอนรถสูตรไงเขาบอกว่าฟรี20 โลใช่ไหมนี่เดี๋ยวเราไปเปิดชุดสีกันที่ร้านเสียโทเลยเดี๋ยวไปดูร้านด้วยอะไรเยอะแค่ไหนนะทุกคนไป
เฮ้ยร้านมันตรงรุ่น KR พวกสองจังหวะ
ใช่ไหมตรงรุ่นไหมสองจังหวะ
เฮ้ยมันมีขายเรียงเบอร์ด้วยนะสมมติว่าใครที่แบบว่างบลงทุนน้อยอยากมี KR ขับก็เหมือนซื้อเลขอะ
ใช่เหรอ
ไปซื้อเบอร์
เท่าไหร่พี่เบอร์ละประมาณเท่าไหร่ใช่เหรอ
ก็เบอร์ละ 1,900เงี้ย
โคตรถูกเลย
900นี่มี
ถ้าออกเลขที่มึงได้ก็เอารถไปขี่เลยฟรีๆ
ขี่เลย
คือ 900ถ้าออกตรงปุ๊บได้ยาทั้งคันเลย
ใช่ ใช่
พร้อมขี่เฮดโต
พร้อมขี่
เนี่ยร้านแค่นี้แหละ
แล้วทุกคันผ่านมือมันโดดนอนมาทุกคันแล้วด้วย
เฮ้ยใช่เหรอเทสหมดแล้วเหรอ
เสียโทต้องโดดนอนถ้าไม่โดดนอนไม่ใช่เสียโท
พี่แบงค์ไปไหมนี่29 28เนี่ย
ไปไหนเหรอ
เอายิบหมูหันเลย
มีคลิปอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านแล้วกันเดี๋ยวเราไปแกะชุดสีดูที่ร้านด้วยไป
แล้วแต่ไปได้หมดแหละ
อันนี้
เอ้า ผมไปด้วยไหมครับนี่
คือรถอาร์ไม่รู้กูขี่ไม่เป็นรถเที่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยรอดไหมเนี่ยมึงจะพากูไปถึงร้านไหมเนี่ยรถโคตรกวนตีนเอาลงกันดิเอาลงกันดิเดี๋ยวดิไปใส่ไปลงข้างล่างดิเสียว
หรือใครไป รอดนะรอดรอด อ่า
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยซ้อนสามได้ป่ะเฮ้ยเฮียกล้า ไอ้เหี้ยหาอะไรแต่แนวอะไรวะไอ้เหี้ยรถโอ้ ขี่เจ็ตสกีกลางโอ้ไม่มีที่กลับด้วยกูเอาละ ดูครับน้องๆนี่ขี่เรือไปร้าน
ขี่เรือขี่เรือ
KR ลงน้ำได้ปะ
โอ้จมครับลงน้ำแล้วจมเลย
เอาไม่เยอะเป็นเรือไม่ใช่เรือต้นกล้า
นั่นน่ะสิ
ทำไมมันไม่ลอยน้ำ <laughs> โอเคไปโอเคครับน้องๆตอนนี้เรามาถึงร้านเสี่ยโทแล้วยังไม่รู้รอดชีวิตมาได้ยังไงครับรถคันนี้ดูดิขี่เรือมาทำรถ เกินไปพอแล้วอย่าหาทำง่ายต้นกล้านี่เรามา KR ตอนนี้เดี๋ยวเราเอา KR ลงแล้วไปเปิดชุดสีพร้อมกันโอเคนี่เลยก่อนจะไปนี่วันนี้คลิปสนับสนุนโดยเสื้อเท่ไหมเสื้อมอมมี่
โอ้โห
เฮียตัวโคตรใหญ่เลยให้มาดูนี่เนี่ยใหญ่
โอ้โห
เสื้อมอมมี่ทรงยังโหดนะครับใครที่ชอบลายโหดๆดุๆแบบนี้ต้องไปที่เพจกราว ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับผมต้องขอบคุณเพจกราวมากทุกคนเป็นแบรนด์ OVP ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆเองนะทุกคนถูกมากใครสนใจตอนนี้มีลายใหม่ๆด้วยเข้าไปที่ Fanpage ได้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไปให้ด้านล่างไปเดี๋ยววันนี้เราไปดู KR กันต่อคือแบบเรามาแบบธรรมดาที่ไหนกันน้องๆไม่เคยมาแบบธรรมดาทุกทีนะทุกคนเปล่าเราตอนแรกจะมาซื้อไปใส่เองใส่ไม่ถูกไอ้เหี้ยน็อตอะไรไม่รู้เราไม่เคยทำไง KR เดี๋ยวเรามาให้ท่านผู้รู้แน่ท่านผู้เชี่ยวชาญเสียโทของเรานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในร้านก่อนไปถือโอกาสโปรโมทร้านเลยเนี่ยร้าน อยู่ตรงแยกอะไรนะ แยกอะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
แยกอะไร เขาเรียกพระชาตะพดุงนี่เลี้ยวมามีโรงกลึงน้อยๆอยู่ตรงนี้แล้วก็มีร้านของแต่งนี่มาดูข้างในเอสโดร้านนี้ก็ขายถ้วยด้วยนะครับผมนี่ถ้วยนี้ก็ประมาณ50 บาทใช่ไหมพี่ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะเป็นรางวัลที่เขาได้มานี่ดูอะไร อย่างเยอะ น็อตเนิร์ดครบทุกคันเน้น2ทีใช่ไหมครับ2ทีแต่รถออโต้ก็มีนะพวก X-Max พวก Forza ตอนนี้ก็มีของเดี๋ยวเรามาแกะชุดสีดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอรถเราเข้ามาในร้านก่อนไปวับ โอเคมาน้องๆเดี๋ยวเราจะมาเปิดชุดสีดูกันเลยดีกว่าอันนี้ยังไม่เห็นเหมือนกันนะพี่ก็ยังไม่เห็นนะนี่เอาแบบน้ำจิ้มก่อนเมื่อก่อนนี่ถ่ายอันนี้ไปเห็นไหมให้เห็นอยู่แค่นี้รอบนี้เลยมาแกะจริงเลยเอ๊ะเป็นไงเฮ้ยโอ้โหลืมเอาหมวกกันน็อกมาว่ะลายเดียวกันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปที่บ้านแป้งหนาเนี่ยพร้อมทอดกรอบอ่ะเย็ดดอ น้องๆก็จะดูไม่ออกเดี๋ยวต้องเช็ดก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวแกะเรื่อยๆอยากดูชิ้นใหญ่สุดก็น่าจะเป็นถังน้ำมันนะครับน้องๆเป็นไงแม่โรยแป้งพร้อมทอดกรอบเลยนี่ เรามาดูถังน้ำมันกันดีกว่าน่าจะเป็นชิ้นอันนี้ถังเต็มด้วยนะครับทุกคนบอกแล้วว่ารถทิปจริงไม่เหมือนของป่าฟิล์มนะโอ้โหมาปาดอะไรโอ้โหยังกันรถแข่งเกินไปบอกเอารถทิปเอารถทิปคุณเพ่มีกันไกลไหมครับเริ่มเอาไม่ออกแล้ว
อย่าไปจิ้มโดนสีนะ
โอ้โหร้องไห้อ่ะโอ้โหกันไกลไม่มีนั่นอะไรปาดข้างเอายิ่งโดนสีนี่ร้องไห้เลยตรงกลับไปแก้ใหม่เลย นี่ เดี๋ยวให้ดูผลงานแล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นช่างจากอุดรช่างจากอุดรเดี๋ยวขึ้นเฟซให้สำหรับใครที่อยากทำนี่ ครับ ถังน้ำมัน คือช่างบอกว่าต่อให้มีคนมาทำลายนี้ก็ไม่เหมือนครับเพราะช่างก็ทำไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นลายแบบโอ้โหศิลปะจัดอะโคตรศิลปะอะนี่ปรับ แม่สีจริงโอ้โหเลอะเลยมือเนี่ยโอเคแล้วเดี๋ยวไปรอดูตอนใส่แล้วกันเดี๋ยวขอแกะก่อนทุกคนไปเสร็จแล้วน้องๆคือแบบว่าไม่ นี่ เป็นไงแล้ว เป็นไงแล้วนี่ แต่แบบว่าต้องบอกว่าใช่ไงครับฝาก ของหายเยอะมากเลยครับวันนี้ <laughs> ทำไมของเก่าผมหายไปไหนไม่รู้เนี่ยพวกชุดแบบยึดไฟทงไฟท้ายนะทุกคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะได้จัดนี่เลยเนี่ยจัดใหม่เลยเนี่ยเหมือนร้านเตรียมมาไว้รอเราอะ
มีทุกอย่าง
ฮะเหมือนเตรียมไว้รอคือแบบว่าอะไรขาดตอนนี้เดี๋ยวช่างแอร์จะส่งไฟหน้าฝาถังนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายแล้วก็เบาะแต่เบาะเดี๋ยวพี่น่าจะเลือกเป็นทรงที่แบบว่าเพราะว่าเบาะเดิมมันสูงมากเนาะนี่เดี๋ยวน่าจะเอาเป็นเบาะแบบทรงเรียบๆตรงๆเอาไว้จะได้โดดนอนสะดวกสะดวกนะทุกคนก็อันนี้สภาพนี้ก่อนชุดสีเรียบร้อย100%เนี่ยก็โชว์ที่ด้านข้างเป็นไงเดี๋ยวเรากลับไปโชว์ที่บ้านอีกทีเดี๋ยวจะให้ดูต้นแบบของลายนี้ พี่มีต้นแบบด้วยว่ามาจากไหนนะทุกคนของ limited อยู่แล้วนี่ทรงเป็นไงแม่ ลงผมบอกไม่มี ที่หลุดเฮียกลัวหลุดไม่ได้จะโดดนอนนี่อย่าพึ่งเลยนะเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะทุกคนอันนี้ถ้าน้องๆไม่ใส่ตัวนี้นี่มันจะงองแงงงองแงงงองแงงอย่างนี้นะครับก็ระวังด้วยเดี๋ยวมันจะแตกเอานะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนเพื่อประคองไว้แล้วเดี๋ยวไฟมาก็เดี๋ยวมาเดินไฟให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เบรกพี่ได้แล้วแต่เอาเป็นตัวใหม่ไปก่อนนะทุกคนตัวเก่าหาไม่ได้จริงๆก็อ่ะโอเคเดี๋ยวเราพาน้อง KR กลับบ้านกันดีกว่าไป
2,000 years later.
โอเคครับตอนนี้เราก็ยืนดูคนอ้วนกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับ
ชิม
เฮ้ยชิมจริงเปล่า
พอแล้ว ชิมแล้วอยากเห็นคืออาว่ะ
นี่ เป็นไงล่ะเนี่ยเสร็จแล้วเด็ดโดเป็นไงนี่จะให้ดูต้นแบบนี่คือต้นแบบของรถคันนี้เห็นไหม
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมมึงถึงไม่ใส่อ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
อะไร
นี่มันหมวกแบบไม่ได้เดี๋ยวมาโดนละ
หมวกนี้ก็แค่40,000เอง
โอ้โหลายนิ้วมือป่าติดไม่ได้ต้องมีลายนิ้วมือผมคนเดียว
ราคามันก็เท่ากับหมวกพี่มึงจะคิดมากทำไม
เท่าอะ ไม่เท่า
เท่าไม่ใช่
ตอนนี้รู้ไหมอันนี้ไปเท่าไหร่แล้วโอ้โห 120,000
ไปเท่าไหร่แล้ว ไม่ 40,000เท่าเดิมอะอย่าคิดมาก
จริงๆเอาไปตูได้เลยนี่ limited 3,000 ใบในโลก
ของพี่ก็ limited เหมือนกันของพี่แม่ก็ limited เหมือนกันนี่ก็ยังใช้เลย
แต่ทำไม limited แล้วในร้านยังมีขายอยู่อ่ะ
ไม่มีแล้วตอนนี้หมดแล้ว
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูถ้ามีอะ
ไปดูเลยถ้ามีเดี๋ยวพี่ให้เลย
ให้อะไร
ให้100 บาทค่ามอค่าน้ำมันไปดู ไม่แล้ว
อันนี้บอกเลยยังไงก็ไม่มีขายแล้วมือหนึ่งบอกเลย
น้องๆครับบางคนอาจจะว่าเฮ้ยป๋าเฟรมทำไมป๋าเฟรมไม่ใส่ข้างหน้าเนี่ยไฟก็ไม่ใส่
อันนี้ส่งมาแล้วช่างแอร์ส่งมาอยู่
ของกูอยู่บ้านแต่ว่าไม่ได้ใส่
อะไรอันนี้ตั้งนานแล้วทำไมไม่ใส่ที่รถผมเพิ่งมาช่างแอร์ส่งตามมา
ไม่รู้ไม่ยายมันป่วยยายมันป่วยไม่ได้ใส่
อ๋อยายป่วยก็เลยไม่ใส่
ไม่ยายป่วยแล้วไม่มีเวลาใส่ไม่มีเวลาทำต้องดูยายต้องไปอุ้มยายอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไม่เกี่ยว อันนี้กำลังส่งมาอยู่ฝาถังก็ส่งมาอยู่
มาเถอะ
แต่ตอนเนี้ยที่ติดใจอยู่ว่าบางคนหน้าใส่ไม่ได้
แล้วอันนี้คือ
อะไรนี่ฝาถังเอ้ยอย่าเปิด เดี๋ยวออกเทนออก
มา เอาออกก็ดีแล้วจะได้
ไม่ได้ในนี่ในถังนี่อัดไออะไรโอ้ยรถอะไรมาเนี่ย
นี่หน่อย เฮ้ย
วันนี้อันนี้อัดแก๊สมา
ยัดมา
ใช่คือทำความสะอาดถังมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้
อันนี้บอกเลยว่าจัดเต็ม
ไหวกันหรือเปล่า
แรงว่ะ เดินเบาอยู่ใช่ไหม
เอาไว้เสียคันนู้น
เกี่ยวไปชามยังเป็นอยู่อ่ะ
ทำไมคันนี้เสียงแปลกๆคันนี้รถลูกค้า
แต่ว่ายังเดินเบาอยู่ปกติ
ก็นี่ดูลาย
เรือนไม้ก็ใส่ป๋าแต่ว่าป๋าเดี๋ยวคิดก่อนขอคิดก่อน
เอ้า คิดอะไรไม่ได้ไม่ต้องคิดต้องใส่
เดี๋ยวถามก่อน
นี่เป็นไงเอาน้องๆดูนี่บอดไอ้ก้าแพนให้ดูดิเฮ้ยเชียแม่งว่ะเป็นไงแล้ว
โอ้โหเฮียแม่ง
เนี่ยรถเฮ้ย
จับหน่อยไม่ได้เลย
ไม่ได้เนี่ย
มันเป็นอะไรวะอาเกตกูถามจริงมันแพงตรงไหนเนี่ย
ทรง เฮ้ย
โอ้โหจะรักไปไหนเนี่ย
เห็นผมใส่วะล่ะ
ใส่
เห็นมาเห็นใส่ไหม
ก็ใส่ถ่ายรูปอยู่ไง
ก็ใส่ถ่ายรูปอย่าง
ไหนพี่มาลองใส่ดูดิ
เอ้ย
เอากูจับรถก็ได้เอา
รถจับได้ไม่เป็นไร
เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวหวยออกอ่ะน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวหวยออกอ่ะน่ะ
46เหรอ
หวยออกเหรอ46
64
อะไรเอ้ยมาตรงมาตีหัวอะไรกันเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
เกินไป
โอ้ยเบรกหน้าแม่งโคตรนุ่มอ่ะ
เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มจัง
ไม่มี
ไม่มีเบรกหน้าด้วย
เดี๋ยวรอเบรกมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปแซดให้น้องดู
นี่ อุ้ย ดูจากทรงแล้วตายแล้วถ้าเลี้ยวสุดปุ๊บหมดติดแน่นอน
ไม่ต้องดูติดอยู่แล้ว
ไม่ลองดูก่อน
นี่ไงเป้งเขาให้
โอ้เรียบร้อยหมดติด
เนี่ย โอ้
เฮ้ยแล้วทำไมไม่ใส่กันสะบัดเนี่ย
พอ ไม่ต้องมือแข็ง
โอ
เป็นคนข้อมือแข็งอยู่แล้ว
้ ย มือแข็งเยอะอะไรแต่งไม่เต็มเลยอ่ะจัดไม่เต็มเลยอ่ะ
นะครับ ไม่เต็มตรงไหนถามจริง
เดี๋ยวดูชุดหลังป่าเฟรมเนี่ย
ไหนรอดูเนี่ยเดี๋ยวรอดูโอเคคลิปนี้นี่ครับน้องๆเปิดไลน์บอกแล้วว่าจี๊ดจ๊าดสมาร์ทด็อกอยู่แล้วแบบแซงป่าเฟรมก็จำได้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเถอะเดี๋ยวรอดูเลย ไหนป่าเฟรมขอนั่งหน่อยแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย ไม่ได้ว่ะน้องๆ
ทำไม
โอเคมันยุบตั้งเยอะนะแกนั่งอ่ะ
มันต้องเป็น เอา
โอ้โห ไปเลยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวโชคเสีย
ดูดิ โชก
อะไร
โชกนุ่มขึ้นอ่ะแกนั่งอ่ะแล้วแก
ไม่มันยังไม่ได้ปรับ rebound แพร
ไม่แกนั่งให้สุดก่อนให้นั่งสุดให้สุดกำลังนั่งสุดกำลัง
พูด
โอ้
เกือบติดอ่ะ
นั่งแล้ว กูจะนั่งนะกูจะนั่งแต่รถกูละกูรถกูเซ็ตชุดกูไอเวน
นี่ครับทุกคนโอเคครับวันนี้ก็พามาดูลายหมวกลายหมวกแล้วก็ลายรถเห็นไหมเป็นลายเดียวกันนี่ไง ส่อง แก้วไหมน้องๆคือแบบว่านี่แหละรอมานานนะครับทุกคนก็อีกสักพักเดี๋ยวรอฝาถังมาไฟหน้ามาเบรกมาเดี๋ยวไปจัดให้ดูนะคลิปเดี๋ยวไปซัดให้ดูเลยโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปใส่เบรกโอเคแล้วเดี๋ยวแซดเลยไปเจอกันไป